ครับ ในส่วนของโปรเจกต์ของเราเนี่ยก็คือ กลุ่มของเรากลุ่ม P4 ประกอบด้วยสมาชิกตามนี้ครับ โปรเจกต์ของเราเนี่ยเราทำโปรเจกต์เรื่องนี่ครับ OX 3 มิติ ปกติเนี่ย OX เนี่ยเราจะรู้จักกันในเกมกระดานที่มีขนาดเป็น 2 มิติ มีขนาดกว้างคูณยาวประมาณ3คูณ3ซึ่งจะให้เราเนี่ยสลับลง O กับ X ไปเรื่อยๆ ทีนี้การจะเช็คว่าชนะเนี่ยก็คือจะต้องเรียงต่อเป็นแถวเดียวกัน กี่แถวก็ว่าไปก็ตามกฎครับ สนามก็อาจจะมากกว่า3คูณ3ก็ได้ การขีดก็อาจจะมากกว่า3คูณ3ก็ได้ก็แล้วแต่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีการแบบขีดเป็นเส้นตามความยาวที่กำหนดไว้เนี่ยก็คือเสมอกัน แต่เนี่ยเป็น 2 มิติของเราเป็น 3 มิติ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาพูดกันถึงว่า 3 มิติเนี่ยเป็นยังไง เราจะมาดูการเชื่อมต่อของตัวโปรเจกต์เราก่อน การเชื่อมต่อของโปรเจกต์เราเนี่ย เราจะแบ่งการเชื่อมต่อออกเป็น 2 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกเนี่ยก็คือเป็นส่วนของ Nucleo ไปเลย Nucleo เนี่ยก็คือจะ sync กับตัว IMU IMU เนี่ยจะเป็นตัววัดพวกองศา มันจะประกอบไปด้วย gyro sensor แล้วก็ตัววัดความเร่ง accelerometer อะไรพวกนี้ครับ มันจะสามารถวัดว่ามุม roll pitch yaw หรือคือหมุนตามแกน x หมุนตามแกน y หมุนตามแกน z เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ แล้วเราจะนำมาประกอบในโปรเจกต์เรา สวิตช์ก็คือจะเป็นแค่รับค่าแบบเปิดปิด หรือว่าใช้เป็นการส่งสัญญาณครับ IMU เนี่ยจะใช้เป็นการส่งสัญญาณแบบ I2C สวิตช์จะใช้การส่งสัญญาณแบบ GPIO ส่วน Bluetooth ก็คือจะส่งสัญญาณระหว่างกล่องของเรา กล่องของเราเนี่ยมีทั้งหมด 2 กล่องในโปรเจกต์นี้ ส่งสัญญาณแบบ serial ตัวกล่องเราเนี่ย เราจะเรียกว่ากล่องผู้กล่องเมีย ขอเกริ่นไว้ก่อน กล่องหนึ่งก็คือจะส่งสัญญาณบลูทูธไป เพื่อให้อีกกล่องหนึ่งเนี่ยรับค่ามาแล้วก็แสดงผลตามที่ได้รับค่าไว้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราได้แบ่งเส้นกั้นไว้เนี่ยก็คือเป็นส่วนของ Color Shield ทั้งหมดเลย เผอิญว่าไอตัว Color Shield เนี่ยเราจะต้องใช้ library ที่ได้มาจาก Arduino ก็คือเอาลงมาผ่าน Serial แล้วก็ให้ Color Shield เนี่ยไปสั่งงาน LED Matrix เป็นการสั่งงานแบบ SPI และ Nucleo กับ Color Shield นั้นก็คุยกันผ่าน Serial ครับ เอาล่ะ ในเมื่อเรารู้ว่ามันเชื่อมต่อกันยังไงแล้ว ก็จะมาส่วนของการทำงาน การทำงานเนี่ยก็คือจะมีเป็นกล่องผู้กับกล่องเมีย อย่างนี้ครับ กล่องผู้คือจะมีตัวแง่งตรงนี้ เหมือนกับรูปนี้ ส่วนกล่องเมียก็คือจะมีรูเพื่อรอให้กล่องผู้เนี่ยมาเสียบครับ ก็คือตามรูปอันนี้เลย ทีนี้จะเห็นว่าตัวกล่องเมียเนี่ยจะมี limit switch จะมี limit switch โดยที่ limit switch เนี่ยจะเป็นตัวยืนยันว่าเราจะทำการลง ค่า O หรือ X ซึ่งเราจะinitial กล่องนั้น ตอนที่เราเริ่มเล่นเกมครับ จะเริ่มจะตกลงว่าจะลงตำแหน่งนี้นะในสนาม สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างกล่อง2กล่องเนี่ยการทำงานก็คือกล่องนึงอาจจะให้มันโชว์แค่จำนวนตาที่เล่น ในขณะที่อีกกล่องนึงเนี่ย จะจับเวลาถอยหลังว่า เหลืออีกกี่วิที่จะสามารถลงได้ แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไปการใช้บลูทูธส่งสัญญาณ เราจะให้กล่องเมียเนี่ยส่งค่าสถานะเหมือนกับกล่องเมียเป็นกล่องหลัก ส่งค่าสถานะไปให้กล่องผู้ผ่านบลูทูธแล้วก็ให้ไอตัวกล่องผู้เนี่ยมันประมวลผลว่าต้องทำอะไรต่อไป ในส่วนที่เหมือนกันเนี่ยแน่นอนว่า กล่องทั้งสองกล่องนี้ไม่ใช่ว่ากล่องหนึ่งแพ้กล่องหนึ่งชนะ มันเป็นอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นสองกล่องนี้สามารถแสดงผลในทางชนะ แพ้ และสามารถแสดง map ได้ด้วยก็คือ จุดที่ผู้เล่นเนี่ยลงทั้งหมดเมื่อจบเกม รวมถึง ฟังก์ชันการทำงานต่างๆ จะถูกแสดงผ่าน LED อาจจะเป็นรูป OX ถูกหน้ายิ้ม หรือว่าพวกจับเวลาถอยหลังพวกนี้ครับ จะแสดงผ่าน LED ทั้งสิ้น ถามว่าไอตัวแพ้เนี่ยจะเช็คว่าแพ้เมื่อไหร่ก็คือ เราลงเกิน map ที่เราได้กำหนดไว้ ลงซ้ำตัวเดิม หรือว่าเมื่อเกิดการชนะขึ้น ทีนี้ถามว่าการเล่นจะเล่นยังไง มันก็เหมือนกับเกม OX ปกติครับ เพียงแต่ว่ามันแตกต่างนิดนึงคือเราต้องจินตนาการ map ขึ้นในหัว อย่างแรกเลยคือเราจะมีกล่องหนึ่งกล่อง ให้ผู้เล่นเนี่ยคนแรกถูกบังคับ ให้ลงตรงกลางของ สนามหรือก็คือ map ซึ่งมีขนาด5คูณ5คูณ5ทีนี้ผู้เล่นคนที่2เนี่ยจะต้องลงตำแหน่งรอบๆกล่องนั้น หรือคือตัวอย่างกล่องนี้ ผู้เล่นคนที่2เนี่ยจะสามารถลงได้แค่ตำแหน่งนี้ นี้ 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 ด้านหลังแล้วก็ด้านล่างเท่านั้น ก็คือต้องเอากล่องมาติดกัน ไม่สามารถลงเฉียงทะแยงมุมเป็นมุมไม่ได้ครับ ต้องลงติดกันเท่านั้น ทีนี้ความพิเศษมันอยู่ตรงที่ เมื่อมันติดกันแล้วเนี่ย เราสามารถหยิบกล่องไหนออกก็ได้ ก็คือไม่ใช่ว่าต้องเอากล่องของตัวเองที่ถือตอนแรกเท่านั้น แต่สามารถหยิบกล่องของอีกคนนึงไปต่อกับกล่องของเราเองก็ได้ก็คือ จะหยิบกล่องไหนออกก็ได้ เพียงแต่ว่าการต่อเนี่ยต้องต่อแบบนี้เท่านั้น ต่อมา อย่างที่บอกไปว่าจะมีฟังก์ชัน จับเวลาถอยหลังแล้วก็นับ turn ว่าเราเล่นกี่ turn แล้ว แล้วก็ต้องลงภายในกี่วินาที และไอตัว LED เนี่ยจะแสดงว่า เราจะแพ้เมื่อไหร่ และจะชนะเมื่อไหร่ ชนะเนี่ยเรากำหนดให้ว่า ถ้าเราเรียง OX เนี่ยให้มัน เรียงเป็นแถว ไม่ว่าจะแถวแนวใดก็ได้ ขนาด 3 แถวเนี่ยก็คือจะเป็นผู้ชนะทันที ทีนี้ จะมีความพิเศษนิดนึงก็คือ ตัวกล่องเนี่ย เราก็จะมีปุ่ม ซึ่งหากทำการกด แมปจะหมุน อันนี้เป็นรูปแบบง่ายๆครับ ก็คือถ้าเรากดปุ่มเนี่ย ค่าที่อยู่ในแมปจะถูกหมุน อ่ะฮะ หมุน ใช่ ส่วนอันนี้ การแสดงต่างๆ การแสดงผลต่างๆ จะถูกแสดงผ่าน LED ทั้งสิ้น และสามารถดู map ได้ตอนจบ มันจะมีปุ่มให้กดเลือกดู map ว่า ตำแหน่งที่เราลงเนี่ย มีตรงไหนบ้าง อันนี้คือแบบคร่าวๆ ต่อมาปัญหาที่เกิดขึ้น อย่างที่เห็นว่าอันนี้คือรูปแบบตัวเกมของเรามีสองกล่องถ้วน ทีนี้ปัญหาหลักๆเลยเนี่ยที่เกิดขึ้นของตัวโปรเจกต์เนี่ย อย่างแรกเลย คือตัว IMU ตัว IMU เนี่ย มันจะทำหน้าที่ในการวัดองศาอะไรพวกนี้ ซึ่งเราจะเอามาใช้คำนวณในการหมุน แต่เผอิญว่าตัว IMU เนี่ย ค่ามันแกว่ง เผอิญว่าค่าของไอตัว IMU เนี่ยมันแกว่ง เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูครับ มันแกว่งทำให้เวลาเช็คการหมุนเนี่ย อาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นบ้าง ไม่เล็กน้อยครับ มันบ้างเลย ต่อมา บลูทูธที่ทุกคนคิดว่าส่ง serial ปกติเนี่ย TX RX เนี่ย มันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งของกลุ่มเรา เพราะว่าค่าที่ส่งเนี่ย มันดันไม่ใช่ค่าที่ต้องการจะส่ง อย่างเช่นเราส่งค่า 42 ไป แต่ค่าที่ได้กลับเป็น 80 อันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดจากการรบกวนของสัญญาณ หรือว่าเกิดจากปัญหาทางซอฟต์แวร์ หรืออะไรก็ตามแต่ แน่นอนครับ ค่าผิด และสำคัญที่สุดเลยคือกลุ่มของเราใช้บอร์ด Nucleo คือบอร์ด Nucleo เนี่ยมันดี เพราะว่าสเปคมันแรงกว่า Arduino ราคาก็สูงกว่า ไม่รู้ได้เป็นข้อดีหรือเปล่าที่ราคาสูงกว่า แต่ประเด็นคือไอตัว Mbed เนี่ย หรือก็คือเป็นเว็บที่เอาไว้เขียนโค้ดคล้ายๆกับ Arduino IDE เนี่ย ที่ใช้กับ Nucleo เนี่ย มันมีปัญหาตรงพวกฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ การสร้างคลาส ซึ่งนั่นเป็นปัญหาหลักๆเลยที่ส่งผลมาถึงปัญหาในเรื่องของซอฟต์แวร์ bug อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับสำหรับการใช้ Nucleo แล้วก็ให้มันรันผ่าน Mbed ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือบั๊กของซอฟต์แวร์ คือในส่วนของบั๊กฮาร์ดแวร์เนี่ย ก็จะเป็นพวก IMU อ่านค่า Bluetooth อ่านค่า อันนี้คือไม่มีอะไร มันเป็นความผิด มันเป็นเรื่องของการส่งค่าอะไรพวกนี้ แต่บั๊กของการเขียนโค้ดเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยคือการเขียน Nucleo เลย ทีนี้เราจะมาดูกันว่า ตัวอย่างการทำงานเนี่ย ที่มันเป็นทำงานจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูครับ อย่างแรกเลย ตัวกล่องเราจะเรียกกล่องผู้กล่องเมีย ภายในเนี่ยก็จะมีพวก Nucleo แล้วก็มีพวก LED dot matrix และจะมีIMU ติดอยู่ข้างใน ถ้าเกิดว่ามาทำงานเนี่ย ตัวนี้ตัว LED dot matrix มันจะโชว์ค่าออกมา อาจจะเป็นค่าตัวเลขวิ่งได้ มีไฟสวยงาม เป็น LED RGB ครับ สามารถเล่นสีได้ 3 สีแล้วก็ผสมสีกัน แล้วก็ตัวที่บอกว่ามีปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่า IMU ก็คือเป็นเซ็นเซอร์ที่สามารถวัดพวกแกนหมุนอะไรพวกนี้ได้ ซึ่งเราเอามารันผ่าน serial ก็คือเป็นค่านี้ เป็นค่านี้ สิ่งที่เห็นเนี่ย จะเห็นว่ามันคือมุม มันคือแกน roll pitch yaw roll ก็คือเป็นแกนหมุนตามแกน x pitch คือหมุนตามแกน y ส่วน yaw คือหมุนตามแกน z ทีนี้ อันนี้เนี่ยเราจะลองเอามาหมุนกันนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตามนิ้วชี้ผมเนี่ย จะเป็นมุม roll ถ้าเกิดว่าตามลำแขนผมเนี่ยจะเป็นมุม pitch ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นข้างบนเนี่ยก็คือนิ้วโป้งกำลังชี้ขึ้นเนี่ย ชี้ขึ้นไปบนเพดานเนี่ย จะเป็นมุม yaw ครับ ตอนนี้เนี่ยผมชี้ไปทางปกติก็คือที่เมื่อกี้ผมบอกไป อันนี้จะเห็นว่ามันได้ค่า 233 ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมลองหมุนไปเรื่อย ซึ่งเนี่ยมันคือหมุนตามแกน Z จะเห็นว่าค่ายอเนี่ย มันค่อยๆเปลี่ยนถูกไหมครับ มันค่อยๆเปลี่ยน ซึ่งอันนั้นแหละส่งผลมาให้เป็นปัญหาในการตัวของ IMU คือการรับค่าเนี่ย บางครั้งมันต้อง initial ค่าใหม่ แล้วตัวของเราเนี่ยมันจะต้องใช้การ initial ค่า ซึ่งนั่นก็เป็นปัญหาของตัว mechanic อย่างหนึ่งครับ แต่แน่นอนปัญหาที่เกิดขึ้น ให้เรามองเหมือนเป็นเม็ดทราย ถึงแม้ว่าจะมีมากมาย แต่มันก็เล็กนิดเดียวครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าให้คิดในแง่ดีๆเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็คือการเรียนรู้ ยิ่งเราเจอปัญหามากเท่าไหร่ เราก็จะเรียนรู้มากขึ้นเท่านั้น อันนี้เป็นสิ่งที่กลุ่มของผมได้เรียนรู้ครับ